โอเค วันนี้ก็วันที่ สิบหก นะฮะ ก็กำลังจะทำสิ่งนี้นะครับผม สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท เรียบร้อย อือโอเคครับ not now then when เนาะ ก็เจอกันวันที่สาม ไม่ใช่ดิ เจอกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก กูไปที่เท่าไหร่วะเนี่ย ช่างช่างมันเถอะครับ โอเค ไป ก็ต้องขอต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ซีรีส์ทริปเดี่ยวประจำปีนี้นะฮะ ก็โดยครั้งนี้เราจะจัดทริปนั่งรถไฟจากสถานีกลางบางซื่อนะฮะ เลาะไป สองพันสี่ร้อย กว่าโลเลยครับ จนไปถึงแชงกรีล่านะครับมณฑลยูนานประเทศจีนเลยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าไปอยู่ติดขอบหิมาลัยกันเลยทีเดียวทริปนี้ ก็โดยตลอดทริปนะครับ ก็จะมีแวะไปตามเมืองนั่นนะครับ ก็อ่ะเอา trailer ไปดูครับ จะรู้ว่าไปไหนบ้าง ไป รถไฟผมจองแล้วผมใส่เลขพาสปอร์ตผิดไปตัวนึง แล้วเขาออกให้ไม่ได้ ผมต้องถอนทุกอันแล้วก็จองใหม่ สวย ธรรมชาติเนี้ยก็คือ Google Google มึงทำอะไรกับกูเนี่ย ตอนแรกว่าจะไปเดินใน market หาอะไรกิน แต่คือแบบตึกมันสวยจนหยุดเดินดูไม่ได้อะ อยู่หลวงพระบางได้ชั่วโมงเดียวก็โดนตกแล้ว แต่นี่คือจีนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่มีใครช่วยเราได้นะครับ นอกจาก Google Translator เพราะว่าแชงกรีล่านี่ต้องทำตัวให้มันแข็งแรงเข้าไปด้วยความที่ว่ามันอยู่สูงเนาะถ้าคนป่วยก็คือจะโดนเล่นง่ายเลย เคยฝันว่าอยากจะมาหิมาลัย อันนี้น่าจะใกล้ที่สุดแล้วตอนนี้ ร้อยเก้าเก้าหยวนนะฮะ ก็ได้ยี่สิบลูกแต่งหน้าทำผมด้วย คุ้มจัด
一二三。
มันต้องยิงออกซิเจนเลี้ยงตลอดเวลา มันจะแบบ อย่างเงี้ย
ยังไม่ทันจะเริ่มทริปกูก็ได้คอนเทนต์แล้ว โอเคโอเคก็ เริ่มทริปแล้วครับแต่ว่ากำลังงงอยู่ว่า ไม่ใช่ว่าส่งกูได้บางซื่อหรอ มาอีกก็ได้โอเค งานอะไรวะเนี่ย โอเคตอนนี้ก็ถึง โอเคบางซื่อนะฮะก็ต้องรอ ของทาง ขบวนสิบสามที่ไปเชียงใหม่ไปก่อนเขาออกสองทุ่มห้าเราออกสองทุ่มยี่สิบห้านะครับรอไปเพราะตอนนี้มันเพิ่งจะสองทุ่มสี่กว่าเขาจะออกแล้วก็กว่า ของเราจะมาเทียบตอนนี้ก็กินข้าวรอไปนะ แอร์อย่างหนาวเลย
ก็รถไฟที่ผมนั่งไปในรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นขบวนที่ ยี่สิบห้า ครับ กรุงเทพหนองคาย ออก สองทุ่มครึ่งถึง หกโมงครึ่งครับ แต่คือตอนที่ผมจองไปได้สักแป๊บหนึ่งครับ ผมก็ไปดูในกลุ่มเที่ยวลาว แล้วก็เห็นว่าเส้นกรุงเทพเวียงจันทร์ คำสวาทนะครับ ก็คือเปิดให้บริการพอดี แถมถูกกว่าด้วย ก็เลยแบบโอ้รู้สึกหลังหักแต่อย่างน้อยรอบที่เราขึ้นมันก็จะไปถึงเช้าก็หน่อยนะครับ เพราะว่าของเส้นคำสวาทของเขาอะ มันจะไปถึง เวียงจันทร์เก้าโมงครึ่งเลยครับ ก็คือเราก็เสียเวลาไปได้สองชั่วโมงครับผม ก็ถือว่ายวนๆกัน
ฮัลโหลฮัลโหล โอเคก็รถไฟก็ออกแล้วนะฮะก็เดี๋ยวน่าจะถึงพรุ่งนี้หกโมงครึ่งตอนนี้ก็นอนไปก่อนก็จะไม่มีฟุตตรงนี้เยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าจะเก็บไว้อัดที่เที่ยวมากกว่า โอเค
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากอะไรวะเนี่ย ได้ยินปะอยู่ดีก็โดนจับโยนขึ้นรถตุกๆแล้วก็ มาถึงหน้าด่านเลย ห้าสิบบาทเอาจริงๆมันก็ไกลอยู่นะเดินก็เหนื่อยแต่ว่า มันก็มาโลครึ่งแต่มันห้าสิบบาทเลย กูนั่งวินไปทำงานยังถูกกว่าอีกโอเคผมขอไปซื้อยาเซเว่นก่อนนะแล้วก็ ดูกันว่ามีอะไรกินไหมก่อนที่จะข้ามด่านกัน ปวดห้องน้ำด้วยเนี่ย
รถเมล์ข้ามด่านนะ
พอผ่านด่านที่สแตมป์ออกเมืองมาครับ ก็จะเจอเคาน์เตอร์ขายบัตรรถเมล์ข้ามสะพานนะครับ สามสิบห้า บาท ก็ซื้อมาแล้วก็รอเขาเรียกนะครับ แต่ตอนผมไปมันไม่มีคนรอคิวครับ ผมก็เลยเดินขึ้นรถเมล์มาเลยครับ
อันนี้ก็กำลังกรอก arrival card แล้วก็งงๆอยู่เหมือนกันความจริงเขามีรับจ้างกรอกให้นะครับแต่ว่าขอลองเองดูก่อนว่าจะได้ไหม
ได้อย่างนี้ แล้วก็ใส่ลงไป ต้องไปขึ้นรถคันเดิมนะเดี๋ยวไปดูกัน
อันนี้พอผ่านตมเข้าแดนมาก็จะเจอคนชวนเราไปขึ้นแท็กซี่เต็มไปหมดเลยครับ ไอเราก็กลัวเขาโกงราคาไงก็เลยไปเรียกแอปแทนเพราะรู้ว่ามีแอปสรุปราคาพอกันเลยครับสี่ร้อยบาท เอ่ออันนี้ผมใช้แอปโลค่านะครับก็มันจะมีอีกแอปหนึ่งที่ชื่อว่า InDrive ครับใครเคยใช้ InDrive นั่งจากหน้าด่านไปประตูชัยก็มารีวิวกันได้นะครับว่าโดนกันไปราคาเท่าไหร่
ขอบคุณครับ
โอเคก็ แลกเงินมาแล้ว ให้ดูใบเสร็จ นี่คือใบเสร็จ แลกไป สองพันห้าร้อย ก็ออกมาเป็นเรทหก หกแปดห้าก็ได้มาล้านเจ็ดนะฮะก็ความจริงถ้าแลกร้านทองเรทมันจะดีกว่าแต่ว่า เรา หาร้านทองไม่เจอ <laughs> ก็เลยแบบถ้าแลกไปเพราะว่าจะไปซื้ออะไรกินแล้วความจริงเหมือนใช้เงินบาทได้แต่ว่าช่วงนี้เขามีกระแสกระแสบอยคอตเงินบาทกันนะผมก็ไม่กล้าเสี่ยงเขาบอกว่าเรทมันบางทีแบบบางร้านเขาให้เรทแบบสามร้อยเลยอะก็เลยแลกไปอย่างน้อยมาบ้านเขาก็ใช้เงินเขาเนาะโอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวแผนว่าจะไปประตูชัยก่อนนะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆเองแล้วก็หาอะไรกิน ตอนเช้าไป
แล้วพี่จะมีไฟข้ามแยกไปทำไมในเมื่อมัน ไม่ยอม activate ผมไม่เข้าใจ อะไรเนี่ย ก็ ไปยังไงข้ามไปยังไง ข้ามฝั่งไม่ได้แล้วทุกคน ก็จะเป็นบล็อกเหลี่ยมๆไซส์เท่าของที่ฝรั่งเศสนะเอาจริง แล้วก็จะเป็นสถาปัตยกรรมผสมครับระหว่าง ของลาวกับของฝรั่งเศส ผมขอเดินวนกัน โอ้ยฝนมัน ฝนมันเริ่มหนักไปหน่อยไหมเนี่ย สวยครับ โอเคคือเมื่อกี้มันมีน้ำพุมันเป็นน้ำพุด้วยอะแต่ไม่รู้มันน่าจะยิงมาไปรอบๆมั้งครับผมเห็นตอนกำลังเดินมาอยู่ไกลๆมาไม่ทัน คงต้องไปหาอะไรกินกันแล้วล่ะเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันไปรอรถตรงไหนได้บ้าง เราก็มีแบบรถ วี ไอ พี ตลอดเวลาเลยนะเป็นตำรวจมาโบกรถให้อะไรวะนะ ความจริงบนนั้นมันเหมือนจะขึ้นได้นะแต่ว่า จ่ายเพิ่ม ก็ แบบนี้ไปก่อนนะ ร้านแบบโคตรจะฟรองเซ่ ไปฮะ Kaogee Le Triomphe
ก็พอเข้าไปในร้าน ร้านก็คือเงียบมากเลยทุกคน ก็มีแต่คนเอาโน้ตบุ๊กมาทำงาน แล้วก็มีเพลงฝรั่งเศส กลายเป็นว่าผม นั่งยิ้มอย่างเดียวเลยครับ ไม่กล้าพูดอะไรเลย แล้วก็จบด้วยการ สั่ง ลาเต้ไปแก้วหนึ่ง แล้วก็สปาเกตตี้ครับผม ก็สปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับ ก็อย่างที่เห็นก็เป็น original เลย ชีสไข่แดงข้นๆเลยครับผม ราคาอาหารก็ตกประมาณแสนแปดกว่าๆครับ แต่พอรวม service charge แล้วก็สองแสนนิดๆนะฮะ โอเค ทุกคนก็ กินเสร็จแล้ว คือไม่ได้อ่านเลยเพราะว่า ร้านมันดู luxury เกินวันที่จะพูดอะไร ก็เดี๋ยวก็จะไปหอพระแก้วกันต่อครับ เลยลองเดินไปดูกิโลครึ่งน่าจะได้อยู่ แล้วก็ ร้านเมื่อกี้ก็ร้านเดียวสั่งไปเป็น คาราเมลลาเต้ปั่น แล้วก็ คาโบนาร่านะครับ ก็เรียบร้อยสี่ใบ รวม service charge ก็สองแสนกีบได้ก็สี่ร้อยกว่าบาท ก็แพงครับ เอาจริงมันก็แพงตั้งแต่หน้าร้านแล้วร้านมันแบบ ฝรั่งเศสจัดๆ ก็โอเค ก็ถือว่าจ่ายค่าหลบฝนเข้าไปด้วย เพราะว่าตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะฮะ เดินได้ชิวๆ ก็เดี๋ยวจะไปหอพระแก้วเลย น่าต้องเดินไปนี่แหละ คือผมเช็คในโลค่าแล้วมัน สี่หมื่น สี่หมื่นกีบนั่งค่านั่งโลค่าไป แล้วก็ กิโลครึ่ง เดินก็เดินไม่ไหวค่อยว่ากันอีกที โอเค
นี่ทุกคน เคแบงค์ลาว เขาซื้อตึกหรือว่าเขาสร้างใหม่วะเนี่ย ก็คือเป็น colonial เลยนะ ก็คือมีเคพัทเซิร์ฟลาวเหมือนกัน เราก็ เป็นเคพัทหลัก นี่ก็อีกกี่ร้อยเมตรวะเนี่ย ห้าร้อยเมตรทุกคน ไปกันต่อ ไทยพาณิชย์ก็มี ตรงนี้กรุงไทย ก็คือธนาคารหลักๆก็มามี branch ที่นี่กันหมดเลย แล้วทำตึกสวยนะ ไม่รู้ว่าตึกหรือว่าทำใหม่หรือว่าซื้อเอานะฮะ ไม่เข้าใจว่ามัน มีรถ วิ่งวนเส้นนี้ทั้งวันเลยมันมันคือรถวิ่งไม่หยุดหรือว่าอะไรวะเนี่ย
Turn left onto Thanin Samisantai.
โอเค ข้างหน้าเลยแหละ โอเค เดินมา กิโลครึ่ง ขอนั่งพักก่อน ก็ ขอแก้วหน่อย อันนี้ไม่เห็น อยู่ข้างหลังนั่นแหละ โอเค ก็หอพระแก้วนะครับ ก็ ค่าเข้า ค่าเข้าต่างชาตินะครับ สามหมื่นกีบนะฮะ ก็หกสิบ ประมาณหกสิบห้าสิบ นะครับ ก็ หอที่เห็นอยู่เหมือนนี้นี่เหมือนจะ สร้างขึ้นใหม่ตอน สองสี่แปดศูนย์แปดเก้าแหละช่วงประมาณนั้นครับแต่ว่าดั้งเดิมเนี่ยคือสร้างมาตั้งแต่ ปีพันห้าร้อยแล้วก็คือเหมือนล้านช้างตีล้านนาแตกแล้วก็อัญเชิญพระแก้วจากล้านนามานี่ใช่ไหมแล้วก็ช่วงพอปีหนึ่งเจ็ดอ่ะช่วงปีหนึ่งเจ็ดเขาก็หนึ่งเจ็ดปลายๆเราก็ในช่วงนั้นเราก็ฟอร์มรัตนโกสินทร์ใหม่ๆใช่ไหมเราก็มาตีล้านช้างแตกเหมือนกันแล้วก็เอาหอพระแก้วเนี่ยไปไว้ที่วัดพระแก้วครับก็คือตอนนี้ถ้า เข้าไปดูข้างในก็จะเห็นแต่เป็นแท่นเปล่าๆแหละเพราะว่าตัวองค์พระอยู่ที่วัดพระแก้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเดินไปดูแล้วก็เหมือนจะปิดมันขึ้นว่า close ตอนเที่ยงแต่ว่าไม่รู้คือมันมันพักคือมัน close แค่หนึ่งชั่วโมงครับเพราะมันเปิดอีกทีตอนบ่าย แล้วก็ดูกันว่ามัน close หรือว่ามันแค่ขึ้นใน Google เฉยๆว่ามันแบบพักต้องรีบเดินเพราะว่าจะนี้เสร็จผมจะว่าจะไปสถานีรถไฟเลยไปงีบก่อนเพราะว่าเพลียไม่ไหวเมื่อคืนก็ไม่ได้นอนต้องพูดว่านอนไม่สนิทดีกว่าเพราะว่ามันเพราะว่าเราลืมปรับเวลานอนนะผมมันก็เลยนอนไม่หลับเมื่อคืนเพราะปกติผมนอนเช้ามืดตื่นเที่ยงไงเมื่อคืนมันต้องนอนเวลามนุษย์ปกติเขาก็เลยนอนไม่หลับก็เลยกะจะไปงีบที่สถานีรถไฟแหละไป เดิน อะไร มันมีมีนิ่งปะ เนี่ยตามประวัติก็คือ ก็คือถูกสร้างก็คือมัน ได้มาจากล้านนาตอนแรกไปอยู่ที่หลวงพระบางแล้วก็อัญเชิญพอย้ายเมืองหลวงเมืองหลวงจากหลวงพระบางมาเวียงจันทร์ตอนปีหนึ่งห้าหกศูนย์ก็ย้ายพระแก้วมาด้วยแล้วก็สร้างหอขึ้นมาเลยแล้วพอช่วงยุคพระเจ้าตากพระเจ้าตากก็มาตีลานช้างแตกฮะแล้วก็มาเอาพระแก้วไปพอปีแปดเจ็ดก็เลยรีโนเวทใหม่ให้เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็ข้างในก็จะมีแบบพวก artifact กับพวกงาน ศาสนศิลป์อยู่นะฮะไปเดินดูกันนะก่อนที่มันจะปิดนะฮะ เฮ้ยใบเสร็จตัวไปไหน ผมขี้เกียจเช็คฟุตอะว่า เมื่อกี้ผมอัดไปหรือยังเป็นว่าอันนี้ก็จะเป็น พระแบบสไตล์ล้านช้างนะฮะคิดว่านะเพราะว่ามันจะมีความคล้ายๆกับสุโขทัยนะฮะตรงที่แบบตรงหุ่นตรงแบบผิวผ้าครับแต่ว่ามันจะต่างกันที่หน้านิดหน่อย หน้าของพระสุโขทัยจะผอมๆกว่าหน่อยนะฮะก็แต่ว่าล้านช้างจะมีความป้านๆประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดผมขอโทษนะครับอาจารย์ นี่ นี่เป็นตู้เก็บพระไตรเขาก็ตั้งไว้นี่เลยเนาะน่าจะเก่าอยู่นะครับเนี่ย จะเป็นงานแกะละเอียดมาก หืมตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้เข้าแล้วโอเคโอเคนะฮะอย่ามีนิสัยซื้อปุ๊บทิ้งไปเสร็จโอเคไป โอเคก็เข้าไปดูมาแล้วคือข้างในมันถ่ายรูปไม่ได้นะฮะโอเคกลับ กลับมาแล้วก็ จากที่เข้าไปดูข้างในเมื่อกี้นะครับคือมันถ่ายรูปไม่ได้ใช่ไหมก็เลยเดินเดินวนๆดูก็เห็นแท่นพระแท่นจริงๆก็คือพระแท่นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่เวอร์วังอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันก็เป็นของยุคเก่าแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ใหญ่มากก็คือตัวช่องช่องที่เอาไว้ใส่พระมันแบบไซส์ประมาณกระดาษ เอ สาม อะ กระดาษ เอ สาม เลยทุกคนแล้วก็เป็นสี่ช่องแต่ว่าความสูงก็ประมาณ สองสาม เมตรอยู่แต่ถ้าเทียบกับพระแท่นที่วัดพระแก้วมันก็ คนละระดับกันอันนั้นมันอันนั้นบ้านเรามันตึกสองชั้นกว่าแล้วก็ ข้างในก็จะมีพวก งาน artifact จริงๆแหละข้างในก็คือแต่ว่ามัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็จะเป็นพระพุทธรูปแล้วก็มาจากช่วงช่วงศตวรรษที่สิบแปดอะไรอย่างงี้ไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกแต่ว่ามันบอกว่าศตวรรษที่สิบแปดเนี่ยไม่รู้ว่ามันหมายความว่าค้นพบหรือว่ามันตั้งตั้งแต่ถูกสร้างขึ้นเมื่อศตวรรษที่สิบแปดดังนั้นก็คือแบบศตวรรษที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดเกือบหมดเลยอะแล้วจะมีพวกของอย่างอื่นด้วยเช่นแบบพระไตรปิฎกแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าญี่ปุ่นเขาให้มาไว้ที่ระลึกอะไรอย่างงี้แล้วก็ นั่นแหละแต่สุดท้ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นของจากศตวรรษที่สิบแปดครับก็น่าจะเป็นช่วงที่ renovate เป็นพิพิธภัณฑ์นั่นแหละไม่รู้ว่าไปเจอเอาตอนนั้นหรือว่า record ว่าแบบบันทึกเข้าพิพิธภัณฑ์ตอนนั้นหรือเปล่าเนี่ยเก่าสุดที่ผมเจอคือสิบเจ็ดไม่ไม่เจอเก่ากว่านั้นที่ที่ที่ไม่มีบันทึกไว้นะแต่ผมขอนั่งสักแป๊บแล้วก็ค่อยเรียกรถไปไอ้นี่แหละไปสถานีรถไฟแล้ว เดี๋ยวคือเช็คในโลค่าแล้วมันจากนี่ไปสถานีรถไฟมันสี่ร้อยเลยทุกคนก็เลยว่าจะลองหารถอื่นดูก่อน โอ้แพงชิบเป่งโลค่า
ก็ไปคุยกับตุกตุกดูก็ถูกกว่าแค่หลักหมื่นกีบครับก็โดนไปสองแสนแต่ก็ตกลงไปกับเขาเพราะว่าเวลาเราเหลือน้อยแล้วครับแล้วก็อยากจะลองตุกตุกลาวด้วยครับ สำหรับ part นี้ก็ขอเบาๆไว้ที่ประมาณสิบนาทีนิดๆก่อนนะครับเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วผมเที่ยวเวียงจันทร์รวมๆกันเนี่ยแค่สามชั่วโมงเองนะในคลิปอะ ก็ถือว่าเป็น อี พี อุ่นเครื่องแล้วกันเนาะอันนี้ และนี่ก็คือค่าใช้จ่ายที่ผมจ่ายใน อี พี นี้ครับ สำหรับ อี พี หน้านะฮะเราก็จะไปวังเวียงกันนะครับเมืองแห่งหุบเขาและ activity ครับผมก็บอกเลยว่าขี่มอไซค์รอบเมืองนี่คือยังเพลินเลยนะฮะ และ อี พี หน้าน่าจะยาวเลยครับเพราะว่าไปนอนคืนหนึ่งเลยนะฮะ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับ